เ้าอาหารที่กินแล้วทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงและก็ต้นการไหลเวียนบำรุงเลือดให้แก่ร่างกายคำถามที่พี่ปราได้รับบ่อยมากตอนนี้เลยพี่ปรากินอาหารอะไรดีเนี่ยที่จะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงแล้วก็บำรุงเลือดบำรุงโลหิตและที่สำคัญก็คือหาง่ายไม่แพงใกล้ตัววันนี้พี่ปราจะเอาอาหารต่างๆมาแนะนำแต่ก่อนอื่นพี่ปราอยากจะบอกเลยว่า อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่อง y ยู t ูปเพจที่ฟิ h เพจที y Fish by พี่ปราเพจคุณครูพี่ป่า youtuber และช่อง YouTube คุณครูพี่ป่า y o u t u b e อแล้วเรามาฟังกัน9อาหารนั้นมีอะไรบ้างมาฟังกันเลยแน่นอนเลยค่ะพี่ปลาบอกเลยว่าโอ้โหตอนเนี้ยใครๆก็อยากจะทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพของเราเพราะจะทําให้ร่างกายของเราแข็งแรงขึ้นพี่ปลาเข้าใจเลยดังนั้น ถ้าเราเนี่ยต้องการให้การกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดการกินอาหารต่างๆเราก็ต้องเลือกอาหารที่มีประโยชน์เรามาดูกันเลยว่ามีอาหารอะไรบ้างข้อที่หนึ่งขิงโอ้โหสมุนไพรไทยมีประโยชน์จริงๆและมีประโยชน์อย่างไรมาฟังกันเลยขิงขิงเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์ร้อนซึ่งจะช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดและมีส่วนช่วยป้องกันการแข็งตัวของเลือดอีกด้วย 2. กระเทียมออ้กระเทียมที่เราทานตามบ้านเนี่เป็นสมุนไพรที่ยอดเยี่ยมมากและกระเทียมมีประโยชน์อย่างไรมาฟังกันกระเทียมสารชนิดนี้มีเรียกว่าประโยชน์มากกระเทียมมีสารชนิดหนึ่งที่อยู่ในกระเทียมช่วยลดคราบที่ผนังหลอดเลือด ซึ่งส่งผลให้ระบบไหลเวียนเลือดสามารถทำงานได้อย่างเรียกว่าคล่องตัวเลยเพราะฉะนั้นกระเทียมจึงมีสารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเราสามขมินนขม้นแน่นอนเลยขมิน้นขมิ้นขมิ้นมีประโยชน์มากมายขมิน้นเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์ในการลดไขมันในหลอดเลือดและยังมีส่วนช่วยในการกระตุน้นการทำงานห,งห,งหัวใจซึ่ง ช่วยในส่วนของการสูบฉีดเลือดอีกทั้งยังช่วยให้การไหลเวียนของเลือดเป็นไปอย่างราบรื่นยิ่งขึ้นข้อที่ 4. ดอกกระหล่ำเป็นผักที่อุดมไปด้วยวิตามินซีสูงซึ่งเป็นสารที่ช่วยในเรื่องการไหลเวียนของเลือดบำรุงหลอดเลือดหัวใจบำรุงเซลล์ผนังหลอดเลือดและกระตุ้นการไหลเวียนเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพข้อที่ 5. กระเจี๊ยบแดง พี่ปรางอยากจะบอกนะว่ากระเจีย๊ยบเองมีประโยชน์มากหลายคนนี่มาต้มน้ําแต่อย่าลืมนะคะต้มน้ําดื่มเราไม่ต้องใส่หวานมากเกินไปเพราะการใส่หวานมากเกินไปมันจะทําให้น้ําตาลในเลือดสูงได้พี่ปรางมีเรื่องเล่าหลายคนเขาก็อยากจะบำรุงเลือดกันมากก็ซื้อกระเจีย๊ยบมาต้มทานแต่อย่าลืม มื่อดิทานไปแล้วทานไปมากเนี่ยโอ้โหน้ําตาลในเลือดขึ้นสูงกลายเป็นมีปัญหาในเรื่องของน้ําตาลในเลือดเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ปาจะเตือนอยู่เสมอก็คือการที่เราจะทานอะไรก็ตามไม่ให้น้ําตาลใส่มากเกินไปแล้วจะทำไงก็ภาวะให้มันมีรสชาติเท่านั้นเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อกระเจีเ๊ยบแดงมีประโยชน์อย่างไรแน่นอนกระเจีเ๊ยบแดงเป็นสมุนไพรที่มีส่วนช่วยในการลดไขมันในเส้นเลือด ลดความดันโลหิตช่วยบำรุงเลือดและช่วยทำให้ร,ระบบไหลเวียนเลือดสามารถทำงานได้ดีข้อที่หกพริกพริกที่เราชอบทานนี่มีประโยชน์ขนาดนั้นเลยพี่ปราแน่นอนค่ะพริกมีประโยชน์มากมายและทำไมพริกถึงมีประโยชน์คำนี้พี่ปามีคำตอบเลยว่าพริกมีสารอะไรถึงมีประโยชน์ต่อร่างกายมาฟังกันเลยพริกมีสารเก็บใส่สินซึ่ง,งมีฤทธิ์ในการทำให้หลอดเลือดขยาย พร้อมช่วยในการละลายริ่มเลือดช่วยลดการหดตัวของเส้นเลือดยับยั้งการดูดซึมไขมันในเส้นเลือดและช่วยลดการจับกลุ่มของเกร็ดเลือดในร่างกายนั้นพริกจึงมีประโยชน์มากมายเลยที่จะใช้บำรุงหลอดเลือดของเราข้อที่ 7. แตงโมแตงโมเป็นผลไม้ที่ดดไปด้วยสารต้านอนุมูลสระสูงและยังมีกรดอะมิโน,โนที่ช่วยให้ร่างกายผลิตสารไนตริกออกไซด์ ซึ่งสารชนิดนี้มีคุณสมบัติช่วยห,หลอดเลือดขยายตัวจึงทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น 8. ทับทิมทับทิมเป็นผลไม้ที่มีสารกระตุ้นในร่างกายที่จะทำให้ผลิตสารไนตริกออกไซด์ซึ่งสารชนิดนี้มีส่วนช่วยทำให้หลอดเลือดเกิดการขยายตัวจึงทำให้เกิดกระแสลโลหิตเกิดการไหลเวียนทั่วร่างกาย ข้อที่ 9, เก้าปลาแซลมอนโอ้โหปลาแซลมอนมีประโยชน์มากเลยใช่เลยค่ะพี่ปลาอยากจะบอกเลยว่ปาปลาแซลมอนมีประโยชน์มากไหมเรามาดูกันซิว่าปลาแซลมอนมีประโยชน์อย่างไรและเราควรรับประทานมากน้อยแค่ไหนมาฟังคําตอบซึ่งอยู่ที่นี่ละค่ะปลาแซลมอนปลาแซลมอนมีกรดไขมันโอเมก้าสซึ่งเป็นกรดไขมันที่มีส่วนช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือด และช่วยต้านการจับโตของริมเลือดทําให้เลือดสามารถไหลเวียนได้อย่างราบลื่นมากขึ้นพี่พรายอยากจะบอกเลยหลายคนที่รับประทานปลาแซลมอนแล้วจะรู้สึกดีแต่ถ้าใครไม่สะดวกก็เราอาหารเราก็มีต้องหลายอย่างทั้งหมดต้อง9อย่าง9อย่างนี้มีประโยชน์กับร่างกายของเรามากมายพี่พรายมีเรื่องเราการที่เราเนี่ยทานอาหารบำรุงเลือดก็ไป หรือกระตุ้นให้การไหลเวียนของเลือดดีสิ่งหนึ่งที่เราจะบอกได้เลยเลือดลมเราจะไหลเวียนได้ดีและจะทําให้ร่างกายของเราแข็งแรงมันมีประโยชน์มากเลยถ้าสมมติว่าเราไม่มุมลงร่างกายของเราเนี่ยเคยมีเคสเคสหนึ่งที่มาตรวจปรากฏว่าซีพอซีทาอะไรก็จะเหนื่อยง่ายหายใจเหนื่อยง่ายมากเลยและปัญหาที่ตามมาก็คือจะเจ็บป่วยบ่อยเกิดการติดเชื้อได้ง่าย และน่ากลัวที่สุดก็คือถ้าเกิดว่าหน้ามืดบ่อยๆเกิดล้มลงถ้าเกิดเป็นผู้สูงอายุอาจจะทําให้เกิดอุบัติเหตุต่างๆได้วันนี้พี่ปราถึงอยากจะบอกทุกๆคนเลยว่าถ้าเรารู้สึกไม่สบายหรือเรามีอาการผิดปกติอะไรต้องไปตรวจไปรักษาอย่าลืมเลยการตรวจสุขภาพประจําปีเป็นสิ่งที่สําคัญและที่สําคัญสําคัญมากๆเลยถ้าเรามีอาการผิดปกติเราก็ต้องรักษาอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าอะไรภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นนี้ถ้าเราเกิดบัเหตุโดยเฉพาะในผู้สูงอายุถ้าเราเกิดล้มลงไม่แน่หรือว่าเส้นโลหิตในสมองอาจจะมีปัญหาจะเกิดการแตกติดตันขึ้นมาถึงตอนนั้นเราก็จะลำบากมากขึ้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ปราจะทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะว่า9อาหารที่เราควรรับประทานหร,หรือเรารับประทานนั้นมีอะไรบ้างมาฟังกันเลยแน่นอนค่ะกอาหารที่จะช่วยบำรุง หรือกระต้นการไหลเวียนของเลือดมีข้อที่หนึ่งเราเริ่มที่ขิงสองกระเทียมสามขมิ้นสี่ดอกกระหล่ำห้ากระเจี๊ยแบแดงหกพริกเจ็ดแตงโมแปดทับทิมเก้าปลาแซลมอนอ่ามีทั้งหมดเก้าอย่างเลยเลือกละประทานแต่อย่าลืมถ้ามีปัญหาอะไรเขียนคำถามมาที่ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วพี่ปราจะตอบให้เรามาดูแลกันแชร์ข้อคิดเห็นแชร์รรประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันมาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆให้ท่านอื่นกดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthyfish p h เพจ e a l t h y f i s h by พี่ปราและที่สำคัญถ้าใครสนใจนเรื่อง YouTube ก็กดถูกใจกดติดตามเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอช่อง y o u t u b e คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ แล้วเราจะได้รับสิ่งดีๆที่พี่ปราล,ลงให้ทุกวันมาดูแลสุขภาพด้วยกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงยุคุณภาพพู้สูงวัยคุณภาพมาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปราเชื่อพี่ปรานะคะ